ว่ามีหมึกกี่ตัว อะไรจักโตพี่น้องเอ้ย
ปลา
จับขึ้นมา
โอ้ แล้ว อันนี้ครับยังไม่ตายเลยครับ เป็น
เป็น
หัว สดใสลุงภูทอง
สดสด เอ้ย ได้หลายตัวอยู่ด้วย
เยอะ
ได้หมึกไปยำนะพี่น้องเอ้ย หมึกมื้อนี้บ่ค่อยจับปานใด
นี่ครับ ตัวใหญ่เนี่ยของเจี๊ยบครับผม เจี๊ยบได้ใหญ่สุด
โอ้โห จำหน้ามันได้เลยเหรอ
จำได้อยู่ จำหนวดได้ว่ามันมีกี่เส้น
เออ
ส่วนตัวเล็กๆ นี่ไม่ต้องพูดแล้ว ของเบิร์ดครับ ของเบิร์ด เบิร์ดชอบลูกหมึก
โอ้ ได้หลายตัว ได้หลายตัว มี
โอ้โห หลายตัว โอ้โห นี่ก็เกือบโล เป็นโลแล้วครับ โล 2 โลครับผมเนี่ย
ได้ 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 หลายตัว
ดูครับเนี่ย หลายตัว สดๆ ยังไม่ตายเลยครับเนี่ย ตัวใหญ่
สดกว่านี้ต้องกินในทะเลแล้ว ดำน้ำไปกิน
ของผม มันตัวของผม
เจอกันใหม่